มาครับผมหลังจากที่ปรับแล้วเรียบร้อย ก็จะได้ทำการไถนะครับบ้านนี้ ไถกับแล่นเร็วบ่ได้หรอกครับ เจ้าของหน้าบ่ให้แล่นเร็วครับเพราะว่าดินมันสาดไปไกลโพดว่าท่าน ไปค่อยๆนี่ล่ะว่าท่านเพิ่นว่า จังไรเราก็ลงมาอีกล่ะเจ้าของหน้า แต่ขนาดแล่นซ่าๆต้องขี้ดินสาดว่าซั่น เอา ไถหน้าเปียกๆก็สิ บ่อยากให้มันเข้าเลิกนะครับเอาลูกหนาลงหลายๆโอ้ยมึงขี้ดินเนี่ย เออสาดคัก สาดคักสาดแน่ นี่เมื่อกี้ปั๊บมองนี่ยักน้อยครับเนี่ย เพราะว่ามันต่ำทางบุญเลย เอาดินไปใส่จักน้อย เพราะให้มันถึงกันจักน้อยน้ำ บ่ให้มันไปโหงอยู่หม่องนึงหม่องเดียว <coughs> มาเมืองความสะอาดของหางตัวนี้นะครับ หางเป็นหางทีที เมืองเหรอครับสะอาดดีปะ สุดยอด เฮ็ดหน้าปีสองรอบครับปีนี้ งานถอยครับงานถอย พื้นที่ประมาณเกือบสองไร่ไม่ได้ให้เนี่ย แต่ว่าถอยคือเก่า เจ้าของหน้าบอกให้ถอยเอาอย่างเดียว เอาจวดคือเก่า ไป รถใหญ่ๆสิครับพื้นที่แบบมณฑลแบบนี้ ถอยเอามันสิไวกว่ากลับลำนะครับ นี่ปีนี้แหละครับเฮ็ดเขายาก เฮ็ดหน้ายากคักปีนี้ เฮ็ดสองรอบหน้าปี โอ้ย สาดเป็นสาด แลนซ่ากับซ้ำนี่นะครับหันแลนไว้นี่โอ้โหไม่ต้องสืบเลยครับ เอาเหลือให้สุดท้ายแล้วครับผม สีแล้วแล้ว มื่อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เอา ตัวแรงออกมาอุ่นเครื่องอีกแล้วครับผม หลังจากจอดไปโดน ฝนดีโพดครับปีนี้ บ้านเขาไว้เน่าถิ่มเบิด ให้นี่แห้งบ่เกิดเลยครับ นี่เกิดมาล้อมมาแหลมหน่อยๆ ฮะ พวกมึงขี่ไทยโกแขกกันนะครับงามบ่ ขี่ไทยต่อกันดีบ่ โอ้เด็กการทั้งคนอยู่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันเป็นก้อนนี่ละ มันเปียกครับครับมันเป็นดินเหนียวจังหน่อย สีเหนียวกับบ่เหนียวเลยนั่นเหนียวพอสำนึงนี่ โอ้ยสาดดินไหม ผ่านตัวนี้ไหมโอ้มาคักกันเลยครับ กบหญ้าดีขนาดนี้โค้งตัวนี้ ฮะโอเคครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ